อุ้ยนี่อะไรอะครับ
ของเล่น Roblox
อะไรนะ
ของเล่น Roblox แต่มึงเรียก
มาแล้วไหนลูกลองร้องไหนลูกลองร้องมาแล้วลูกจ๋า
มาชุดมาแล้วลูกจ้าของเล่น Roblox
ของเล่นโลบอก
หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ล็อกจริง อุ้ยนี่คนใครต่อนะ
วินเดี๋ยวลูกร้องให้พ่อฟังนะ
พี่หวานต่อครับ
เอาไหนลูกร้องใหม่ร้องให้พ่อฟังใหม่
มาแล้วลูกจ้าชุด ชุด เออ
ชุดอะไร ตัวต่ออะไร
จะต่อรูปบอกที่หนูอยากได้เกี่ยวไว้มูลแต่ไม่ก็ตา
เฮ้ย เฮ้ย เด็กคนนี้หวนอยู่หลายวันแล้ว วันนี้ให้รางวัลเด็ก ที่แสดง เอ่อ อะไรนะ เป็น เป็นอะไร ลูกแสดงเป็นอะไรครับ
เป็น เป็นปีเตอร์เดินป่าครับ
ผีเสื้อเดินป่า แล้วกล่องพี่เลโก้อยู่ไหนอะครับลูก
ของพี่เลโก้อยู่นั้นนะครับ
อ๋อ นี่ไง พี่เลโก้ ไหนดูซิเหมือนไหม เหมือนไหม
เหมือนครับ
เหมือนเหรอครับ ใครต่อ
เทียบ
ไหนเทียบกัน ไหนเทียบกัน โอ้ ใคร ใครช่วยลูกต่อครับ ใครช่วยลูกต่ออะ
เออ อันนี้ไม่มีครับ อันนี้ไม่มีครับ
อ่าฮะ
นี่ครับแทงกับมันครับ
อ๋อ แล้วอันนี้อะ
นี่ก็
เฮ้ย ลูกชอบไหม ลูกชอบไหมครับ
ใช่ครับ อีกครับ นี่ผู้หญิง
โอ้ดิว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 อุ้ยเก่งจังเลยต่อเก่งจังเลยลูกช่วย ลูกช่วยต่อตอนอันไหนบ้างครับ ลูกช่วยอันไหน
พี่หวานต่อใหม่ว่ะ
อ่า
เออต่อได้ไหมน้องช่วยอะไรก็อ่านบอกแม่สิ
ต่อใหม่ได้ไหมอะพี่หวานถอดออกต่อใหม่ได้ไหม
อันไหนอันไหนที่ลูก
น้องปรินต่อลอกเร็ว
ถอดรอได้ไหม
ต่อถอดรอได้
ไหนถอดรถใส่ให้แม่ดูที่น้องทำเมื่อกี้นี่ไหนนี่ลองทำอันนี้ก่อนนะนี่ค่าทำเอาลองทำอันนั้นดูที่น้องทำเมื่อกี้
นี่ ดูดิ
อ้าว
ถอดใหม่
อุ้ยอุ้ยไปหมดแล้ว
ถอดแล้วทำรถแบบใหม่ แบบนี้ทำรถแบบใหม่